นี่คือชมพู่เพชรสายรุ้งนะครับ ตอนที่เขาออกดอกออกผลนะครับ อันนี้เป็นตอนที่เราห่อนะครับ ก็ หลังจากที่เราห่อแบบนี้นะครับ ประมาณหนึ่งเดือนเนาะเราก็มาเก็บผลผลิตนะครับเพื่อนๆพี่เนาะดกจริงๆนะครับดกไม่ดกต้องเอาไม้มาพยุงไว้นะครับไม่งั้นหักแน่นอนสำหรับเพื่อนๆพี่คนไหนนะครับ ที่ถามมาว่ามีกิ่งพันธุ์ขายไหมนะครับ ก็มีนะครับนี่นะครับกิ่งพันธุ์ของเราก็จะเป็นไซส์แปดสิบถึงเมตร แล้วก็ไซส์เมตรถึงไซส์เมตรยี่สิบสำหรับเพื่อนๆพี่คนไหนนะครับที่สนใจนะครับกิ่งพันธุ์ชมพู่เพชรสายรุ้งนะครับ ก็ inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ เพื่อนๆพี่เนาะต้องบอกว่ามีไม่เยอะนะครับ ต้นเขาจะใหญ่จะสูงนะครับ แต่ที่เพื่อนๆพี่เห็นตอนนี้คือมันเตี้ยก็คือเราตัดเราแต่งนะครับ ถ้าไม่ตัดไม่แต่งเนี่ยต้นมันจะสูงจะใหญ่นะครับทำไมเราถึงตัดถึงแต่ง เพราะว่าเวลาเราห่อเห็นไหมครับ เวลาเราห่อเราเก็บผลผลิตมันก็จะง่ายนะครับ เพื่อนๆพี่เนาะก็โอเคครับเพื่อนๆดูนะครับ ผมว่าควรมีติดสวนติดไร่นะครับเพื่อนๆพี่เนาะเป็นชมพู่พันธุ์เพชรสายรุ้งแท้เพชรบุรีนะครับ รสชาติหวานกรอบอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับอ่ะมาดูสักลูกดินี่นะครับพี่เนาะลูกเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ รสชาติจะหวานกรอบนะครับพี่เนาะต้องคนที่เคยกินนะครับ ถึงจะรู้จักผมนะครับ ไม่เคยรู้จักนะครับว่ามีชมพู่พันธุ์นี้อยู่ด้วยนะครับ พอผมได้มา อยู่ที่นี่แล้วก็มาลองกินดูนะครับ มันอร่อยจริง ๆ มันหวานจริง ๆ นะครับสำหรับชมพู่พันธุ์นี้เนาะมันทำยากด้วยนะครับ เพราะว่าการทำชมพู่เนี่ยถ้าฝนตกมาเนี่ยทุกอย่างคือจบนะครับพี่เนาะเนี่ยและที่สำคัญการที่เราเอากระดาษมาห่อเนี่ยเรื่องรสชาติเรื่องสี นะครับเรื่องการเจริญเติบโตของลูกเขาด้วยนะครับพี่เนาะปกติที่เราเห็นทั่วไปเอาถุงพลาสติกนะครับ แต่ว่าชมพู่พันธุ์นี้นะครับเขาจะใช้กระดาษนะครับห่อนะครับเพื่อนๆพี่เนาะก็โอเคครับสนใจก็ inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ กิ่งพันธุ์ของเราแข็งแรงพร้อมปลูกนะครับ เอาไปปลูกได้เลยนะครับ สองถึงสาม ปีนะครับออกดอกแน่นอนนะครับ ถ้าเราบำรุงดีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ